อาการเอาเล่าคร่าวๆ
อาการ
ตามตามจริงที่ที่เปิดเครื่องมา
เปิดเครื่องมาติดระบบไฟติดหมด สั่งการคอมทำงานแผงความเย็นเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบปุ๊บ พอก็แข็งจะขาวหมดแล้วน้ำแข็งอะพัดลมไม่สั่งทำงานระบบไฟเขียวดับไปเลย มันนักไปเลย แล้วมันเกิดจากอะไร
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามอาการของ แอร์พานานะครับ รุ่น Fix Speed นะครับ รุ่นธรรมดานะครับ อาการที่กล่าวเบื้องต้นของเพื่อนช่างนะครับ ก็คือ พัดลมไม่ทำงานนะครับ สั่งตัดที่ แอล อี ดี เลยนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ผมก็จะ run ดูอาการพร้อมๆกับ เอฟ ซี นี่แหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องนะครับ แอล อี ดี ติดนะครับ พัดลมไม่ทำงานนะครับ พัดลมไม่ทำงาน ตอนนี้นะครับ รอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ว่าอาการที่กล่าวของเพื่อนช่างมาได้ตามอาการนั้นหรือเปล่านะครับ เราจะตามอาการเดิมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ แต่พัดลมก็ยังไม่มีการขยับหมุนนะครับ นี่ครับ ด้วยการทำงานและฉีดน้ำยาเข้ามาที่ตัว fan coil นะครับ อี แวป นะครับ เย็นปกตินะครับ แต่มอเตอร์ไม่มีการหมุนเลยนะครับ มอเตอร์หยุดนิ่งนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ตามตามที่เพื่อนช่างได้กล่าวไว้นะครับ กล่าวเบื้องต้นนะครับ อาการนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตามแก้อาการนี้พร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ตัดดับนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อาการแรกที่เราเจอก็เรา ส่วนแรกเลยที่เราต้องต้องวัดก็คือตัว thermistor นะครับ หัวไม้ขีดกับตัวละลายน้ำแข็งนะครับกระปุกทองแดงนี่แหละครับ ด้วยความต้านทานของพานานะครับ กระปุกน้ำแข็งมันจะอยู่ที่ประมาณตัวละลายน้ำแข็งนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบห้านะครับ แต่เราวัดได้ที่สิบหกก็ถืออยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ ส่วนหัวไม้ขีดนะครับ อยู่ที่ สิบเค เราวัดได้ประมาณ สิบสอง ก็ด้วย อุณหภูมิปัจจุบันก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนช่างเขาหยิบของใหม่มาให้ด้วยนะครับ ผมก็จะวัดท่าไปเลยเทียบไปเลยนะครับ แกจะลองเอามาเปลี่ยนนี่แหละครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไอตัวนี้มันสั่งจากพานานะครับ ตัวความต้านทานอยากรู้ว่ามันอยู่ความต้านทานประมาณที่พานาได้วางไว้ไหมครับ นี่ครับวัดได้สิบห้านะครับ ตามเกณฑ์เลยนะครับ ส่วนหัวไม้ขีดนะครับ ค่ามันต้องได้ประมาณสิบนะครับ วัดได้สิบเอ็ดนะครับ ด้วยอุณหภูมินะครับ มันคลาดเคลื่อนได้นะครับ มัน คือ thermistor มันมีการ คือสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ ตามอุณหภูมินะครับ เนี่ยครับ ผมใช้ตัวใหม่เข้าไปนะครับ รันดูเลยนะครับ ด้วยการที่เปิดดูนะครับ ตอนนี้พัดลมก็ยังไม่มีการทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ แต่ก็ แอล อี ดี ก็ยังตัดเหมือนเดิมนะครับ อาการนี้เราตัด thermo ไปเลยนะครับ คือเราได้ใช้ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เพื่อ run ดูแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลองวัดดูนะครับ ว่าไฟเลี้ยงปกติไหมครับ สิบสอง โวลต์เนี่ยครับ ไฟ สิบสอง โวลต์วัดได้ประมาณสิบสาม
มาอยู่นะ
นะครับ สิบสามกว่าๆก็ถือว่าปกติอยู่นะครับ
สิบสาม อันนี้ห้าโวลต์
ส่วนไฟ ห้า โวลต์นะครับ วัดได้ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด กว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ
แต่ปัญหาคือ ที่ผมเล็งๆเปิด
เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะวัดตัว
ดูไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ
ตัวแรงดันไฟนะครับ ที่ไปเลี้ยงที่ตัวโทมิเตอร์นะครับ โทมิเตอร์มันจะมีไฟเลี้ยงไปเลี้ยงที่ประมาณห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ผ่านที่โทมิเตอร์ตามความต้านทานนะครับ
ไฟเลี้ยงมาแค่ที่ห้าโวลต์
ความต้านทานตกคล่อมแล้วก็วัดได้น่าจะวัดได้ประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับ ที่ผมวัดได้นะครับ นี่ครับ โทมิเตอร์ก็เหมือนตัวความต้านทานตัวหนึ่งนะครับ
ผ่านความต้านทานเหลือสองจุดเจ็ด
นี่ครับ
นี่ไฟเทน
แล้วก็จะไปเลี้ยงที่ เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัว ไอ ซี นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ก็เอาไปประเมินค่านะครับ
จุดเจ็ดตรงนี้
ด้วยประมาณนี้นะครับ เอ็ม ซี ยู ก็ประเมินจากตัวแรงดันไฟตกคล่อมนะครับ
ถ้าไล่ปริ้นไปแล้ว
เมื่ออุณหภูมิของตัวโทโมทำงานนะครับ
มันมาคาตรงนี้มันเข้าตรงไหนเอ็ม ซี ยู แล้วนะเนี่ย
มีการรับความเย็นนะครับความต้านทานก็สามารถปรับค่าสูงต่ำด้วยประมาณนี้นะครับ
ถ้าถึงนี้แล้วสองจุดเจ็ด
แรงดันไฟที่ตกคล่อมก็ เอ็ม ซี ยู ก็จะเอาไปประเมินนะครับ
จะวัดไฟเลี้ยงของมอเตอร์มอเตอร์
แล้ววิเคราะห์อาการให้เรานะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ
ไฟถึงคิวก็คือได้
แต่เพื่อนช่างได้เอาไป test ที่บ้านนะครับ เอามอเตอร์ที่ดีนะครับของตัวพานาเนี่ยครับ
ตัดไปแล้ว เดี๋ยววัดไฟเลี้ยง
แต่มอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับ นี่ครับ แต่ผมก็จะวัดไฟเลี้ยงดูนะครับ ว่าตอนนี้ผมตีไปที่บอร์ดแล้วนะครับ
อืมหก
เพราะว่ามอเตอร์ที่ตัวปกติก็ยังไม่สามารถทำให้หมุนได้นะครับ ผมจะตีไปที่บอร์ดนี่แหละครับ ตัวแผงนี่แหละครับ ด้วยอาการประมาณนี้เราวัดค่าได้ปกติหมดนะครับ ผมก็จะทำการย้ำปริ้นเลยนะครับ ทุกจุดนะครับ อาการนี้นะครับ เผื่อตัวตะกั่วมันด้านนะครับ แรงดันไฟอาจจะตกคร่อมจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะยอมเสียเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีย้ำทุกจุดนะครับ ย้ำปริ้นทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะทำการ test พร้อมๆกันนี่แหละครับ ถ้าเกิดอาการที่เราย้ำปริ้นแล้วอาการยังเหมือนเดิมก็คงต้องสั่งแผงใหม่นะครับ ลูกค้าก็ต้องรอนะครับ นี่ครับ ผมทำการย้ำปริ้นทุกจุดแล้วนะครับ ผมจะเอาไปประกอบนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แอล อี ดี ติดนะครับ ตอนนี้ที่ผมสังเกตได้ก็คือพัดลมเกิดการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หมุนแล้วนะครับ พานานะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องนะครับ พัดลมมันจะหมุนสักพักหนึ่งแล้วก็จะตัดนะครับ แล้วจะทำงานอีกรอบหนึ่งก็พร้อมกับตัวคอมเพรสเซอร์ตัวข้างนอกทำงานนะครับ จะทำงานพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ ด้วยคร่าวๆก็คือมอเตอร์มีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มีการขยับตัวแล้วนะครับ มีการหมุนนะครับ ด้วยรูปแบบนี้นะครับ เรารอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วมอเตอร์หมุนก็ถือว่าอาการที่เราตามก็คือตัวปริ้นนะครับ มีตะกั่วด้านนะครับ ผมทำการย้ำปริ้นทุกจุดนะครับ สวัสดีครับ